สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านแล้วก็สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมเจเจนะครับผมก็เลยฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจเจด้วยนะครับอ่า มือพาอาจารย์มารับชมเพนียดคอนบนนะครับผมอ่ามีมือนี้มีสามแบบนะครับ อาจารย์ สามแบบนะครับผมมันจะบ่คือกันเด้ออาจารย์อ่าอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นทรงธรรมดาทรงกลม อันนี้เป็นทรงดอกบัวเอ็นหลังนะครับผมทรงดอกบัวเอ็นหลัง อันนี้ก็ทรงกลมแต่ว่าเพิ่นสั่งเครือเกี่ยวอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมเครือเกี่ยว ทรงดอกบัวเอ็นหลังนะครับ ผมอ่าทรงกลมธรรมดาเฮานะครับ อ่าเดี๋ยวจะรันรันรันให้เบิ่งแล้วจะมาอธิบายทีละขั้นตอนทีละใบนะครับผม กับวิธีการใส่วิธีการดูแลรักษานะครับผมอ่ะ รันใบแรกก่อนนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับอาจารย์ โอ้ยเอาออกว่าท่านใบนี่หวานเจี๊ยบ โอ้โห สุบายเลยครับอาจารย์สุดยอดอีหลี อ่าเดี๋ยวจะมาอธิบายใบนี้ใบนี้เป็น เพราะมีในในนี้คือมีเจ้าของเบิดสุใบแล้วนะครับอ่านสิเขาไปส่งให้เพื่อนมือนี่นะครับ ผมอ่า ใบนี้เป็นคอนบนธรรมดานะครับผมแบบนี้ราคาจะอยู่ที่สิบใบแดงด้วยครับอาจารย์แบบนี้ธรรมดานี่ธรรมดานะครับผมสิบใบแดงแบบโอนนะครับปลายทางก็จะเพิ่มหนึ่งห้าศูนย์เหมือนเดิม ครับผมโอเค เดี๋ยวจะอธิบายสัดส่วนนะครับ อาจารย์เอ่อ ขั้นฝานเป็นลวดสปริง สองจุดห้า นะครับผมยาวอยู่ประมาณห้าสิบเซนนะครับ และก็ไอ้ลวดคดสปริงจะเป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหก มิลนะครับ อาจารย์อ่า แล้วก็ตูดของกระโจมก็กว้าง ยี่สิบหก เซนครับผมอันสุดเส้นสุดท้ายยาวขึ้นมาอีกเซนหนึ่งจะเป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ยาวขึ้นมามองนี้มันจะเป็น ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับ อาจารย์ สูงฮอดนี่นี่ฮอดมองนี้มัน ยี่สิบสาม เซนโดยประมาณนะครับผมสูงฮอดมองนี้มันอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้า สามสิบ นะครับผมฮอดคอนอ่า คอนก็นิ่มๆครับอาจารย์ โอเคนะครับผมสัดส่วน ของของธรรมดาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอาจารย์ทรงกลมธรรมดาจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมใบนี้ก็คือกันนะครับ อาจารย์ เอ่อส่วนอันนี้เป็นทรงดอกบัวเอ็นหลังนะครับ ผมอาจารย์อ่ะบ่รู้ว่าจะเห็นบ่ เดี๋ยว นี่ทรงดอกบัวเอ็นหลังจะแอนแอนลงมาข้างหลังนิดนึงนะครับผมเอ่อ ขั้นฟ้าก็เหมือนกันเลยครับอาจารย์เป็นลวดสปริงเบอร์ สองจุดห้า ยาวประมาณ ห้าสิบ เซนเนาะครับผม แล้วก็ลวดโค้ดสปริงก็เป็น หนึ่งจุดหก มิลคือกันนะครับผม ส่วนกระโจมก็แตกต่างกันนิดนึงนะครับ อาจารย์ตูดมันก็กว้างอยู่เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ ยี่สิบหก เหมือนกันครับ
มันตาข่ายมันหลุดจริงๆ
ตัวนี้ มันมันรัดเลยนี่ไงก็เอาขึ้นมา มันมันหลุดลงไปเฮาก็ยับขึ้นมาในจักหน่อยอ่า มันอยากค้อนที่สูงๆในจักหน่อยตัวนี้ บ่กับพอดีที่ว่าบ่ผ่านแน่นอนรอเบิ่งโลด โอเคนะครับผม ฮอดใส่อะไรนะครับ ตูด อ๋อ ตูดอันที่สองกว้างอยู่ยี่สิบเจ็ดนะครับอาจารย์ อัน อันตัวนี้มันอยู่ที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับผมตัวนี้สูงฮอดนี่ ยี่สิบห้าเซนครับ แล้วก็ขึ้นมาฮอดนี่ใบนี้คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเซนนะครับผมใบนี้อ่า ค้อนก็นิ่มๆคือกันครับอาจารย์ อ่าอาจารย์ว่าค้อนมันสูงเนี่ยนี้นะครับผมเนี่ยถามว่าค้อนมันสูงนะอาจารย์คมลงแล้วก็ดัดตัวนี้ไปนี่ บ่ฮู้ว่าในกล้องจะเห็นบ่ตัวนี้คมลงไปเลยปึ๊บเฮาเอาเอาซ้ำที่เฮาต้องการนะครับผมมันปรับได้เด้อครับอาจารย์อ่ามันปรับตัวนี้นำปึ๊บแล้วก็อาจจะ ปรับมันสิปรับสลักสมมุติค้อนมันแอนลงมาอีกสลักมันสิบ่ถึงแม่นบ่อาจารย์ก็ปรับลวดขาวตัวข้างหลังก็ได้หรือตัวข้างหน้าก็ได้ปรับมาเข้าหากัน นะครับผมอ่ะเข้าใจอยู่เนาะ โอเคนะครับผม อ่าสำหรับ ไอ้ช่วงดอกบัวเอ็นหลังค้อนบนธรรมดานะครับผม ช่วงดอกบัวเอ็นหลัง ราคาแบบนี้จะอยู่ที่สิบห้าใบแดงแบบโอนนะครับอาจารย์อ่า แบบโอนปลายทางก็เหมือนเดิมครับเพิ่มหนึ่งห้าศูนย์ครับผมส่วนใบนี้ เป็นค้อนค้อนเครือเกี่ยวนะครับอาจารย์อ่าค้อนนิ่มๆอันนี้มันสิอันนั้นแหน่จักหน่อยผมก็เลยใส่สองสปริง สัดส่วนก็ เหมือนเดิมครับอาจารย์ขั้นฝาดยาวห้าสิบแล้วก็เป็นลวดสปริงเบอร์ สองจุดห้า แล้วก็สปริงเป็น หนึ่งจุดหก ครับผมสัดส่วนก็คือกันกับซุ่มนั่นเลยครับผม อ่า แบบนี้แบบนี้จะอยู่ที่สิบเอ็ดใบแดงแบบโอนนะครับผมปลายทางก็จะเพิ่มหนึ่งห้าศูนย์นะครับผม อ่า เพราะว่าผมก็ไปตัดมาแล้วครับแต่ว่ามันบ่แห้งครับอาจารย์เครือเกี่ยวต้องรออีกประมาณถ้าสมมุติมีอาจารย์ท่านใดสนใจนี่ คิดว่าน่าจะรออีกประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับผมเพราะมันบ่แห้งบ่แห้งไหมมันจะขึ้นโตนะครับผมเออ สำหรับคลิปนี้ก็สต็อปซะก่อน ไปลืมซื้อแล้วแล้วซื้ออีกครับผมสำหรับใบนี้ก็เป็นของของพี่ต้อมเชียงรายนะครับอ่าอันนี้คือใบห้องอาจารย์เลยนะครับ อ่าเป็นใบนี้เลยครับอาจารย์ เบิ่งคักๆเลยสัดส่วนประมาณนี้ อ่า สวยๆเลยครับอาจารย์ของพี่ต้อมเชียงรายนะครับใบนี้นะครับผมอ่าเพิ่นว่าลงคลิปให้เบิ่งแน่ครับผมเลยลงให้เพิ่นเบิ่งเนาะ ตัวนี้มันก็ค่อนข้างจะเนี่ยจักน้อยนะครับผมเอ่อ ครับผมอ่าเดี๋ยวอันเสริมสำหรับอันวิธีการใส่วิธีการดูแลรักษาในจักหน่อยด้วยครับอาจารย์ คือที่สำคัญเฮาเฮาอย่าถือแบบนี้คือเก่านะครับมันอย่าถือแบบนี้แกงไปแกงมาแกงไปอย่าเฮ็ดแบบนั้นนะครับผมให้เป็นถือใส่นี่ไปเลยครับอาจารย์ถือใส่นี่ย่างเลาะย่างไปนะครับผม อ่าในการถือนะครับในการพายก็ นี่นะครับผมเสือกมัดนี่ มัดตูดมันแล้วมัดนี่เฮาก็เอาสอดใส่พายใส่บานนั่นนะครับอาจารย์ อันข้อสำคัญก็คือเฮา เฮาห้ามห้ามซูนหม่องนี้มันเลยนะครับ อาจารย์อ่าตัวนี้คือสำคัญแฮงนะครับผมห้ามซูนหม่องนี้มัน ถ้าผู้ใดซูนแต่ว่าปรับปรับเฮ็ดเป็นอยู่ก็บ่เป็นหยังนะครับผมอ่าถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นปรับปรับใช้งานได้ก็บ่มีปัญหานะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับผมก็ฝากอาจารย์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เจ เจ นำด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ